แทนที่จะชนะเพื่อกุมความได้เปรียบกลับมา แต่ก็ยังพลาดโดนตีเสมอ สองประตูต่อสอง ในนาทีบาป อังเดร โอนาน่า ผู้รักษาประตูที่ห่วยที่สุด คำนี้ไม่เกินจริงครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ เกมยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้ครับ เราทำได้เพียงบุกไปเสมอลียง สองประตูต่อสอง ซึ่งเราเนี่ยโดนขึ้นนำก่อน แต่ตามตีเสมอและพลิกแซงได้สำเร็จ ดูแล้วทีมของเราเนี่ยน่าจะเก็บชัยชนะไปได้เนาะโดยที่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ แต่สุดท้ายแล้วกลับโดนตีเสมอในช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายเลย ไม่น่าเชื่อครับว่าเรื่องแบบนี้มันจะกลับมาเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้อีกครั้งครับผม รูปเกมโดยรวมเนี่ยผมมองว่าแมนยูทำได้ไม่ดีเท่ากับนัดที่เจอกับแมนซิตี้นะ ผมรู้สึกว่านัดนั้นอ่ะการต่อบอลของเรามันดูดีกว่านี้เนาะถึงแม้มันจะมีพลาดอะไรแบบนี้แหละเออมันมีจังหวะลุ้นมากกว่า แต่เกมนี้เนี่ยมันเหมือนมีความอึดอัดนะฮะ เออดูไม่ค่อยมีไอเดียสร้างสรรค์เท่าที่ควร วิงแบ็กสองข้างเนี่ยดูแบบไม่ได้ค่อยได้เติมเปิดเท่าไหร่อะไรแบบนั้นนะเนาะ คืออย่างนัดก่อนหน้าเนี้ยมันจะมีจังหวะที่ดอกูโอ้โหได้ เลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรเข้าทำลุ้นเปิดเข้ามาอะไรมากกว่านี้อืมแต่นัดเนี้ยมันดูน้อยเนาะอาจจะต้องชมแมตต์แดนนายด้วยนะครับ ทางแบ็คขวาของมักซ์อ่าโอลิมปิกลียงนะขออภัยนะฮะโอลิมปิกลียงเนาะก็ทำได้ค่อนข้างดีในเกมนี้ ส่วนตัวรุกอย่างลาสมุทฮอยลุนครับก็ยังคงเป็นปัญหาเช่นเดิม รวมไปถึงอเลฮันโดกานาโชครับที่ก็ยังเล่นแล้วก็ผมรู้สึกขัดใจนะเออขัดใจเสมอเลยไม่รู้ทำไมนะอืม ส่วนคนที่อ่าเล่นดีเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเลนี่โยโรเซนเตอร์ดาวรุ่งของเรานั่นเอง ที่เล่นแล้วดีวันดีคืนครับทำประตูได้ด้วยนะในเกมเมื่อคืน แล้วก็ทำได้ดีต่อเนื่องจริงๆ และน่าจะเป็นกำลังหลักของเราได้ในอนาคต ส่วนคนที่ยังเล่นไม่ดีครับ ก็ตามที่พูดไปก่อนหน้านี้เลย คนแรกลาสมุทฮอยลุนครับ ที่เกมนี้ผมเริ่มจะหมดความอดทน แล้วไม่ค่อยอยากจะปกป้องเท่าไหร่ละครับ เพราะจังหวะที่น่าจะทำได้ก็ดันพลาดไปซะแบบ ไม่น่าพลาด ความมั่นใจเนี่ยมันหดหายไปหมดแล้วจริงๆ ก่อนพักเบรกทีมชาติเหมือนจะดูดีขึ้นนะ แต่พอกลับมาตอนนี้เหมือนเดิมเลยครับ อีกหนึ่งคนครับที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คืออเลฮันโดกานาโช เลี้ยงบอลเนี่ยไม่ค่อยผ่านคู่แข่งเลยนะ จริงๆตั้งแต่นัดเจอแมนซิตี้แล้ว เออ ส่วนเรื่องในการเปิดเนี่ยก็เปิดติดบ่อยครับ ดูแล้วน่าหงุดหงิดมากๆนะ อย่างจังหวะที่ได้สวนกลับแล้วส่งให้บรูโน่แรงเกินไปอ่ะ เออ ที่บรูโน่พยายามแบบจะเกี่ยวมาแต่สุดท้ายเกี่ยวไม่อยู่อะไรแบบเนี้ย เออ มันก็ อยากจะด่ามากจริงๆครับ คือโอกาสที่มันควรจะทำได้ดีอ่ะ เขากลับเอาไปทิ้งขว้างเยอะมากนะสำหรับการอาโชเนี่ย ซึ่งนี่ก็จะเป็นการบ่งชี้ชัดเจนนะครับว่าถ้าหาก อีนีออส เนี่ยอยากจะเน้นดาวรุ่ง คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงแบบนี้แหละ คือเราไม่สามารถโทษพวกเด็กพวกนี้ได้เต็มๆนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเขาคือเด็กดาวรุ่งที่อายุยังไม่ได้เยอะมาก ประสบการณ์มันไม่ได้เป๊ะแน่นปึกแบบเออนักบอลแบบที่อายุมากกว่านี้แล้ว มันก็ต้องมีความไม่สม่ำเสมอแบบนี้ครับ เออ เราก็ต้องทนดูไปอ่ะ อืม แฟนบอลก็อาจจะหงุดหงิดอะไรแบบนี้ แต่นั่นแหละครับ ก็ทำได้แค่อดทนกันไปนั่นเอง ส่วนคนที่น่าโดนมากที่สุด ไม่ใช่ใครที่ไหนอยู่แล้ว อังเดร โอนาน่าครับ เรียกว่ามีการปะทะนอกสนามกับเนมันยามาติดไปก่อนเริ่มเกมด้วย และสองลูกนี้ครับ ก็มาจากความผิดพลาดของเขาล้วนๆจริงๆนะ มันไม่ควรเสียเลยครับ แต่ก็ดันเสีย ลูกแรก เอิมมันก็เข้าใจแหละ มันมีตัวโชว์ทำให้เสียจังหวะ แต่มันก็ควรทำได้ดีกว่านี้นะครับ อืม ซึ่งเขาเหมือนแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ล้มแปะแอะปะ เรียกว่าโดนบอลนิดหน่อยนะ คือมันควรทำได้ดีมากกว่านี้เว้ย อืม ซึ่ง ซึ่งมันน่าหงุดหงิดมากจริงๆนะ ในลูกแรกนะครับ มันไม่น่าเสียเลย ส่วนลูกที่สองเนี่ย โอเคใช่เกมรับของเราครับ ปล่อยละหลวมไปหน่อย ทั้งๆที่ควรจะปิดเกมได้ ซึ่งตอนนั้นมันก็อย่างที่บอกว่าใกล้จะหมดเวลาแล้ว เราควรจะปิดเกมได้ ครองเกมไม่มาเสียท้ายเกมแล้วอ่ะ เออ แต่นั่นแหละ เรากองหลังเราปล่อย ปล่อยปละละเลยเกินไป อันนี้หนึ่งจุดแหละที่น่าตำหนิ แต่การเซฟของโอนาน่าเนี่ยมันก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้อยู่ดี สุดท้ายแล้วครับ คือ บทสัมภาษณ์ของมาติดที่บอกว่าโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่ห่วยที่สุดเนี่ย โอ้โห นัดนี้เต็มเต็ม คำนี้ไม่เกินจริงครับ และผมมองว่าอาโมริมเนี่ยควรให้บายินดีได้โอกาสลงสนามมากขึ้นแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าหลังเกมเนี่ยอาโมริมจะออกมาปกป้องโอนาน่าก็ตามนะครับ เพราะผมมองว่าปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะ มันควรจะน่าเชื่อใจมากกว่านี้ครับ คือผู้รักษาประตูมันโอ้โหต้องน่าเชื่อใจอ่ะ คือโอเคถ้ากองหลังพลาดแล้วโดนยิงอ่ะมันมันยังเข้าใจได้ แต่บางจังหวะผู้รักษาประตูเองนั่นแหละที่ควรเซฟให้ได้ ไม่ใช่พลาดเยอะขนาดนี้ ไม่ใช่เสียประตูโง่ๆแบบนี้ครับ ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวคลิปนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากคอมเมนต์อะไร ด่าโอนาน่าหรืออะไร ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้เนาะ ที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วย มุมแฟนแมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ